สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mini podcast นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มาพบกับ Toey pichaya นะคะ กับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะคะ นั่นก็คือการรักตัวเองคืออะไร และการรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัวต่างกันยังไงนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนร่วมทางกันได้นะคะสำหรับ topic วันนี้นะคะ ที่เต้ยเลือกหัวข้อเรื่องการรักตัวเองขึ้นมาพูดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เต้ยเคยทำคลิปการรักตัวเองไปแล้ว แล้วก็เรื่องการเห็นแก่ตัวไปแล้วแหละ เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่ามันก็นานมากแล้วนะ จริงๆวันนี้ที่หยิบมาพูดอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีบางช่วงเวลาบางเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเต้ยเนี่ย ก็เผลอลืมรักตัวเองไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่แปลกหรือไม่ผิดอะไรเลยที่เราอาจจะเผลอลืมรักตัวเอง และรักคนอื่นมากกว่าตัวเราเอง ไปบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเริ่มรักตัวเองได้ใหม่ในทุกๆวัน การรักตัวเองคืออะไร ในวันที่เรารู้สึกแย่ ในวันที่เรารู้สึกเหนื่อย ในวันที่เรารู้สึกท้อหรือว่าหมดพลังนะคะ เราเคยได้ยินคำว่าเธอต้องรักตัวเองก่อนนะ กันบ่อยๆใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจจากเพื่อน กำลังใจจากแฟน หรือกำลังใจจากคนรอบข้าง แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่า แล้วการรักตัวเองมันคืออะไรกันล่ะ การรักตัวเองนะคะ ไม่ใช่แค่การพาตัวเองไปเที่ยว หรือว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองเนาะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้มีเวลา หรือไม่ได้มีเงินทองมากมายที่จะปรนเปรอตัวเองได้มากขนาดนั้น ทำให้เขาอาจจะรู้สึก เฮ้ย เราไม่มีตังค์หรือว่าไม่มีเวลาไปเที่ยว เราเลยไม่ได้รักตัวเอง เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้คำจำกัดหรือว่าการรักตัวเองเนี่ยคือการพาตัวเองออกไปเที่ยวบ้าง ซื้อของให้ตัวเองบ้างอะไรเงี้ย มันมาเป็นคำนิยามว่าเรารักตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การรักตัวเองนะคะ ก็สามารถทำได้หลากหลายแบบเหมือนกัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ปัจจัยภายนอกมากมายขนาดนั้นนะสำหรับเต้ย การรักตัวเองสำหรับเต้ยก็คือบางทีก็คือการกลับเข้ามาที่ห้อง แล้วก็ตกผลึกบางอย่างกับตัวเอง หรือว่า มองกระจกคุยกับตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการมองเห็นคุณค่าของตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณค่าของเราแล้วก็ตาม อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าบางครั้งนะคะ เราอาจจะ ถูกด่าหรือถูกคนอื่น หรือตัดสินเราไปในแบบรูปแบบไหนก็ตามแต่ มันเป็นมุมมองของเขานะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เราอยากให้ทุกคน กลับบ้านมาแล้วก็ส่องกระจกกับตัวเองนะคะแล้วก็มองคุณค่าของตัวเองให้เจอหาคุณค่าของตัวเองให้ได้นั่นนะคะก็คือการรักตัวเองอีกรูปแบบหนึ่ง ข้อต่อไปนะคะการรักตัวเองนะคะก็คือการยอมรับว่าเราเองก็มีวันที่ผิดพลาดได้และเราเองก็มีข้อเสียเหมือนกับทุกคนนั่นแหละเราไม่ได้ perfect นะคะและทุกคนบนโลกใบนี้ก็ไม่มีใคร perfect เช่นเดียวกันแต่ที่สำคัญเลยนะคะของการรักตัวเองคือเราจะไม่กดดันตัวเองจนเกินไปและจะไม่ซ้ำเติมตัวเองแม้ในวันที่เราทำผิดหรือว่าผิดพลาดไปแล้วก็ตามซึ่งอันเนี้ยตัวเต้ยเมื่อก่อนเป็นคนที่ซ้ำเติมตัวเองแบบโหเยอะมากมากๆเลยแต่พอโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเราก็จะพูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะเริ่มใหม่เอาใหม่ในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็น เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ความรักเรื่องเพื่อนอะไรก็ตามแต่นะคะเต้ยก็จะบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ซึ่งมันก็เริ่มใหม่มาตลอดนะคะก็ ให้ทุกอย่างเป็นบทเรียนบางเรื่องมันอาจจะ เริ่มใหม่บ่อยหน่อยเพราะว่ามันเหมือนกับการที่เรา เรียนรู้ทุกอย่างจากความผิดพลาดมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอะไรเลยบางคนไม่ได้เติบโตมาด้วย การถูกเลี้ยงดูที่มีคนแบบดูแลหรือสั่งสอนมาว่า อะไรผิดหรือทางไหนที่มันหลงทางเนาะ สำหรับตัวเต้ยเนี่ยอาจจะโตมาในรูปแบบที่ ลองเดินไปด้วยเส้นทางของตัวเองทุกเส้นทางเลยแน่นอนค่ะว่ามันก็จะมีเส้นทางที่ เราลองเดินเข้าไปแล้วมันหลงทางบ้างเป็นป่าบ้างเป็นเหวบ้างเกือบตกหน้าผาอะไรอย่างเงี้ย แต่โชคดีค่ะที่ พอเราเห็นว่ามันเป็นทางที่ไม่ใช่เราก็รีบเดินถอยกลับมา ตั้งหลักแล้วก็หาเส้นทางใหม่ไปเรื่อยๆนี่ก็คือการรักตัวเองนะทุกคน เราต้องกล้าที่จะปฏิเสธนะคะสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยใจ แม้สิ่งนั้นมันจะมาจากคนที่เรารักก็ตามเพราะว่ามันคือการให้เกียรติความรู้สึกตัวเองข้อนี้เต้ยให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไม่ชอบเราก็บอกว่าเราไม่ชอบถ้าเราเกลียดอะไรเราก็บอกว่าเราเกลียดสิ่งนั้นหรือถ้าเราไม่ได้รักคนคนนั้น จะให้ไปฝืนบอกว่ารักก็คงทำไม่ได้ แต่ถ้าจะให้บอกว่าไม่รักมันก็จะดูแบบแทงใจดำอีกคนนึงเนาะ วิธีการปฏิเสธสำหรับเต้ยก็คืออาจจะเงียบหรืออาจจะใช้วิธีทางไหนก็ได้แต่จะไม่โกหกเขาแน่นอนว่าเรารักเธอนะเพราะว่ามันคือการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเราเองซึ่งถ้าหากเราต้องปฏิเสธนะคะหรือว่าเราไม่ได้บอกรักคนที่เขาแบบรักเราอะไรเงี้ยไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะเพราะว่าการที่เราให้เกียรติและเคารพความรู้สึกตัวของเราเองอะค่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกผิดแต่อย่างใดเลยและอีกฝ่ายหนึ่งหรือใครก็ตามที่เขาไม่ได้เข้าใจก็มันต้องเป็นปัญหาของเขาแล้วเพราะว่าตัวเราเองก็ต้องรักตัวเองแล้วก็ ให้เกียรติความรู้สึกของตัวเองเช่นเดียวกันในบางครั้งในบางเรื่องคนที่เรารักเนี่ย เขาก็อยากได้นู่นได้นี่อยากให้เราทำนู่นทำนี่เนาะ จนเราอ่ะก็เปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา แต่ถามตัวเองด้วยนะว่าเราเปลี่ยนแล้วเรามีความสุขไหม ถ้าเราเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วมีความสุขอ่ะเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ดี มันก็คือการรักตัวเองในอีกรูปแบบนึงเหมือนกัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองแล้วมันไม่ใช่ตัวเราเลย แต่คนที่เรารักอ่ะเขาแฮปปี้นะ อันนั้นอ่ะคือทำเพื่อคนที่เรารักแต่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแบบแท้จริง แล้วพอสุดท้ายเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้เราอะหลงทางจนไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราอะคือแบบไหนกันแน่ ถ้าเราจะรักคนอื่น เราก็ต้องรักตัวเองด้วย และอย่ารักคนอื่นจนหลงทางว่าตัวตนที่แท้จริงของเราอ่ะคือ คนแบบไหน ชอบแบบไหน เป็นแบบไหนกันแน่ ถ้าให้ยกตัวอย่างนะคะ ก็เป็นในเรื่องของสมมุติว่าเรากับแฟนแล้วกันเนาะ อยากจะกินขนม หรือว่าอยากจะกินอาหาร นี่เป็นเมนูแบบที่ทะเลาะกันกับแฟนบ่อยมาก หลายคู่ก็ต้องเป็นใช่ไหม วันนี้กินอะไรกันดี เรื่องง่ายๆแค่นี้แหละ สมมติว่าแฟนเราบอกว่าอยากกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว แต่เราอยากกินราดหน้าเนาะ แล้วบังเอิญว่าร้านนั้นอ่ะ มันเป็นกะเพราที่แบบไม่มีราดหน้า คำถามคือเราเลือกที่จะ ตามใจแฟนไหม ร้อยทั้งร้อยนะคะ ก็จะตามใจแฟน เลือกที่จะไปร้านกะเพรา ซึ่งมันผิดไหม มันไม่ได้บอกว่าผิดนะทุกคน แต่ใจเราอยากกินราดหน้า สำหรับตัวเต้ยนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเต้ยก็อ่านแล้วแต่แฟนก็คงจะไปกินกะเพราไก่ไข่ดาวกับแฟน แต่ณวันนี้เต้ยก็จะบอกแฟนว่าโอเค มื้อนี้เธอเป็นคนเลือก แต่มื้อหน้าต้องเป็นราดหน้านะ เพราะเขาอยากกินราดหน้า มันก็ต้องคนละครึ่งทาง สำหรับเต้ยเต้ยมองว่าการคุยกันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็มันเป็นเคสที่เริ่มต้นของการรักตัวเองที่จะไม่ทำให้ตัวเองหลงทางในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยแค่ยกเคสในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันมีทั้งเรื่องงานด้วยนะ หลายๆเรื่องเลย อย่างเช่นการปฏิเสธ หรือว่าเวลาที่เพื่อนหรือใครชวนเราไปเที่ยว บางทีเราไม่ได้อยากไป เราไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าโอเค เดี๋ยวไปด้วย เราสามารถบอกได้เลยว่า เฮ้ย เราไม่สะดวก เราไม่อยากไป เราไม่ชอบไปที่นี่นะ เพราะว่ามันเป็นการให้เกียรติตัวเอง ถ้าเราฝืนไป มันจะมีความสุขไหม เพื่อนอาจจะมีความสุขหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้ว เราไปเพราะว่าเราไม่อยากให้เพื่อนโกรธ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเราปฏิเสธไปตั้งแต่แรก มันก็อาจจะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงก็ได้นะ สำหรับเต้ยอะ เต้ยคิดว่าการรักตัวเองอะ การให้เกียรติตัวเองอะ คือสิ่งสำคัญมากๆ แล้วก็การกล้าที่จะปฏิเสธอะค่ะ อย่ารู้สึกผิด เพราะว่าถ้าเราปฏิเสธแล้ว เรารู้สึกสบายใจอะ คือจบ แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าปฏิเสธแล้วกลัว จะมีความกลัวเนาะ กลัวคนนู้นจะโกรธ กลัวเขาจะน้อยใจ กลัวเขาจะรู้สึกอย่างนู้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็ทำร้ายตัวเองแบบลึกๆไม่รู้ตัว ก็คือสิ่งหนึ่งที่เต้ยอยากคอยเตือนตัวเองตลอด นะคะ ทั้งในที่ผ่านมาเนาะ ก็จะเตือนตัวเองเสมอว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องดีพอสำหรับทุกคนบนโลกใบนี้ เราแค่ต้องดีพอกับตัวเองให้พอ เพราะสุดท้ายแล้วเราคือคนที่จะอยู่กับตัวเองไปจนวันสุดท้าย และถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักเราในแบบที่เราเป็นได้ล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การยอมรับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็น รักตัวเองทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง รับมันได้ แล้วก็ยอมรับมันจริงๆ กล้าที่จะเปิดเผย กล้าที่จะคุยกับคนที่เรารัก มันก็เป็นวิธีการรักและให้เกียรติตัวเองเช่นเดียวกัน การรักตัวเองนะคะ ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะ แต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการรักอย่างเข้าใจ และอยู่กับคนอื่นได้อย่างไม่หลงลืมตัวเอง สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่า เอ้ย ฉันรักตัวเองอยู่หรือเปล่านะ แต่ฉันก็รักแฟนฉัน หรือว่าฉันก็รักคนโน้นคนนี้ จนบางทีเราก็ กลับห้องมาแล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงเราชอบอะไรกันแน่ เราชอบสีอะไรกันแน่ เราชอบกินอะไรกันแน่ เราชอบกิจกรรมอะไรกันแน่ เคยถามตัวเองกันไหมคะว่าจริงๆแล้วตัวตนของเราจริงๆอ่ะเป็นคนแบบไหนกันแน่ เพราะว่า ไม่ว่าจะคนรอบข้าง พ่อแม่ ครอบครัว เพื่อน คนรัก ใครก็ตามแต่ เขากำลังเปลี่ยน ให้เราอ่ะเป็นในแบบที่เขาต้องการหรือเปล่า ตัวตนของเราจริงๆอ่ะชอบแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ลองตั้งคำถามแล้วเขียน checklist มันออกมาดูนะคะ สิ่งที่เต้ยอยากจะมาแชร์อีกนะ ก็คือเรื่องการรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัว มันเป็น ความแตกต่างที่หลายๆคนนะคะ ก็รวมถึงตัวเต้ยด้วย ก็อาจจะแบบเคยตั้งคำถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ บางครั้งหรือบางอย่างที่เราตัดสินใจหรือทำอะไรลงไปเนี่ย มันเห็นแก่ตัวหรือเปล่า มันเห็นแก่ตัวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้ก็เลยตั้งใจที่จะมาเล่าแชร์ให้ทุกคนฟังนะว่า การรักตัวเองจริงๆกับการเห็นแก่ตัว มันแตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิงนะ แต่มันมีความใกล้เคียงกันมากๆด้วย การรักตัวเองนะคะ ก็คือการดูแลความรู้สึกและความต้องการของตัวเองโดยไม่เบียดเบียนผู้อื่น การรักตัวเองนะคะ คือการกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ตรงกับคุณค่าในใจเรา ยกตัวอย่างเช่น งานบางอย่างที่มันต้องทำแล้วรู้สึก ลดคุณค่าของตัวเอง เราก็จะปฏิเสธ ถ้าเป็นเคสง่ายๆเลยเหรอ ของเต้ยก็จะเป็นในเรื่องของอย่างเช่น ถ้าต้องโกหก เต้ยเป็นคนไม่ชอบโกหก ถ้าต้องโกหกแบบสอน บางเมื่อก่อนเต้ยจะสอน Shopee เนาะ แล้วก็สอน คือเต้ยมีโน้ตฮาวค่อนข้างเยอะมากๆ ก็จะสอนเมื่อก่อนเปิดคอร์ส เปิดคลาส อะไรเงี้ย ถ้าใครไปไล่ดูก็จะเจอคลิปสอนนะคะ เมื่อก่อนแบบคิดตังค์ช่วงที่มันเป็นกระแสเมื่อ2ปีที่แล้ว เพราะว่ามันกินระยะเวลาเราค่อนข้างเยอะ แล้วสิ่งที่เราแชร์มันก็ใช้ได้ในช่วงนั้น พอพักหลังๆอะค่ะ เต้ยก็ รู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้เป็นบางอย่าง มันก็ยังใช้ได้ในบางเรื่องในบางฟังก์ชัน แต่เทคนิคใหม่ๆเนี่ยมันก็เข้ามาแล้ว เต้ยก็ไม่ได้อัปเดตเนาะแล้วเต้ยก็ไม่ได้สอนแล้ว ทีเนี้ย พอมันจะทำเป็นอาชีพอะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากทำ เราอยากสอนอะไรที่มันจริง เราอยากสอนอะไรที่ มันใช้ได้ผลจริงๆอย่างตอนเนี้ยที่เต้ยสอนหลักๆก็จะสอนเฉพาะในทีมเนาะสอนคอนเทนต์สอนการคิดการวางแผนต่างๆจะไม่ได้แบบมาเปิดเป็นPublic แล้วเพราะว่า สำหรับตัวเองเนาะ เวลาเราสอนแบบ Public อ่ะ มันก็จะมีคนที่เห็นคุณค่ากับไม่เห็นคุณค่าเราก็จะน้อยนิดนึงคนที่เขาแบบ เอาไปใช้แล้วมันไม่ได้จริงๆซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าบางอย่างมันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะสิ่งที่เต้ยจะปฏิเสธเลยตอนนี้คือไม่รับสอน และไม่รับเงิน หรืออะไรที่ทำแล้วต่อให้ได้เงินแต่ว่ารู้สึกไร้คุณค่าหรือมันต้องโกหก กับคนอื่นว่าเอ้ยทำแบบนี้แล้วมันจะสำเร็จอะถ้ามันต้องโกหก มันคือการลดคุณค่าของตัวเต้ยเองเต้ยก็จะไม่ทำนะคะการรักตัวเองก็คือการเคารพตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองแม้ ไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าอย่างเป็นตัวเต้ยเองเนาะยกตัวอย่างเช่นหรือเป็นแฟนที่ดีแบบ 100% แต่เราจะเคารพตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเองเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเต้ยจะเห็นว่าตัวเองมีข้อเสียเรื่องอะไรบ้าง เต้ยก็จะบอกแฟนว่าเฮ้ยเรามี1 2 3 4ที่เราอาจจะไม่ได้ perfect หรือสมบูรณ์แบบนะแต่เราอาจจะเติมเต็มให้เธอในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่1 2 3 4เธอโอเคไหมถ้าเธอโอเค mindset เราได้ปลายทางเราเหมือนกันเรา match กันเราไปต่อ แต่เราจะไม่ฝืนในสิ่งที่เรา ไม่ใช่ตัวเรา เพราะมันเป็นการลดคุณค่าแล้วเราก็จะอึดอัดตัวเธอด้วยเหมือนกันเธอสามารถแชร์ให้เราฟังได้นะอะไรที่เธอไม่โอเคกับเราหรือว่าอะไรที่เราทำให้เธอแล้ว เธอไม่โอเคก็สามารถคุยกันได้ รักตัวเองคือรู้ว่าเราควรพักเมื่อเหนื่อย ควรปกป้องตัวเองจากสิ่งที่ทำร้ายเราเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ที่จะรู้ว่าตัวเองเหนื่อยเมื่อไหร่ที่รู้ว่าควรต้องปกป้องตัวเองจากสิ่งที่ทำร้ายเรา สำหรับเต้ยนะคะ ล่าสุดเลยละกัน เมื่อก่อนเป็นคนทำงานแบบ24ชั่วโมง ทำงานหนักมากความรักนี่คือแบบ ที่2ที่3ที่4แต่ทุกวันนี้นะคะสิ่งที่ฮีลเต้ยได้คือความรัก อันนี้พูดจริงๆแล้วทุกวันนี้นะคะเหนื่อยเต้ยจะพูดกับคนรอบข้างแม้กระทั่งคนในทีมแล้วก็ แฟนเสมอว่าขอให้เหนื่อยแค่เรื่องงาน กับเหนื่อยกับโลกภายนอกเหนื่อยกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่อะไรที่เราควบคุมได้มากที่สุดนะคะก็คือแบบอะไรที่มันคุยกันได้เนี่ย ขอให้มันเป็นเรื่องที่ดีให้ยกตัวอย่างอย่างเห็นภาพให้ชัดเลยนะคะ สมมติว่า มีคนหรือมีอะไรบางอย่างที่มันบั่นทอนจิตใจเรา มากๆเราก็จะปกป้องตัวเองด้วยการ เอาตัวเองออกจากจุดนั้นโดยที่ไม่พยายามที่จะไปสื่อสารหรือพูด หรือ อธิบายให้คนอื่นเข้าใจตัวเราเลย อันนี้ก็เป็นวิธีการปกป้องตัวเองนะเพราะว่าถ้าเรายิ่งไปพยายามมากเท่าไหร่อะค่ะมันก็ยิ่งทำร้ายตัวเรามากขึ้นเท่านั้น แล้วสิ่งที่เราควรทำต่อคือพักผ่อนการพักผ่อนไม่ใช่การนอนหลับนะแต่เป็นการ ฮีลใจ นั่งสมาธิก็ได้อ่านหนังสือก็ได้อยู่เงียบๆก็ได้พยายามให้คลื่นของสมองอะค่ะมันหยุดคิดเพราะว่า ยิ่งเหนื่อยยิ่งคิดก็ยิ่งเหนื่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเหนื่อย วิธีการปกป้องของเต้ยคือ หยุดคิด อยู่ในที่โล่ง มองท้องฟ้ามองขอบน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือการพักผ่อนเหมือนกันข้อต่อไปนะคะยินดีในความสำเร็จของคนอื่นโดยไม่ลดคุณค่าของตัวเอง ข้อนี้นะคะก็ บางคนหรือแม้กระทั่งตัวเองก็เคยเป็นเหมือนกัน บางทีเราเห็นคนอื่น ที่เขาประสบความสำเร็จเนาะ เราก็จะรู้สึกด้อยค่าเราว่าทำไมเราทำไม่ได้คนอื่นทำได้ฉันต้องทำได้มันก็จะมีคำนี้เนาะจริงๆคำนี้เต้ยก็ยังใช้อยู่นะแต่เต้ยจะบอกตัวเองห้อยท้ายด้วยว่าคนอื่นทำได้100ไม่ได้แปลว่าเราจะทำได้100แต่มันแปลว่าเราสามารถทำได้นะแต่ทำได้เท่าไหร่มันคือผลลัพธ์ของคำว่าทำได้แล้วบางทีแค่เราได้ทำมันก็เท่ากับทำได้แล้วนะ ไม่ว่าอะไรมันจะผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอะค่ะ เราอย่าลดคุณค่าของตัวเองเพราะว่าเราเห็นคนอื่นสำเร็จยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเปิดโซเชียลมาเราเห็นคนอื่นซื้อบ้านราคาประมาณแบบ10ล้าน20ล้านเห็นรถยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเห็นกระเป๋าแพงๆเห็น สภาพความเป็นอยู่อะไรที่มันแบบโหดูดีจังเลยชีวิตเขาน่าจะดีเนาะมีพ่อแม่ลูกครอบครัวโคตรดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกด้อยค่าตัวเองแต่ถ้าเรารักตัวเองนะคะเราไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกแบบนั้น เราอยากให้ทุกคนมองในความเป็นจริงว่า สิ่งที่เรามีมันก็ดีอยู่แล้วนะ เรามีชีวิตอยู่เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราอาจจะมีบ้านหลังเล็กๆครอบครัวเล็กๆก็โอเคแล้ว เราสามารถยินดีกับเขาได้เพราะว่าบางทีเราไม่รู้เลยว่าหลังบ้านเขาเหนื่อยมากแค่ไหน คนบางคนกว่าเขาจะหามาได้มากขนาดนั้น เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจเวลาเบื้องหลังมากมายมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเต้ยจะยินดีกับความสำเร็จของคนที่เขาแบบคู่ควรจริงๆถ้าอย่างอีกคนหนึ่งที่เต้ยแบบประทับใจเลยค่ะคือคุณเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น เต้ยติดตามเขาตั้งแต่แบบ เรื่องราวชีวิตหลายปีมากอะก่อนมีน้องยูจินอีกเนาะคือชื่นชอบเขาอยู่ข้างเขามาตลอดเลยนะเพราะว่าเข้าใจในสิ่งที่เขาพยายามและวันเนี้ย วันนี้ที่เขาขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย เขาคู่ควรเต้ยแบบเต้ยชื่นชมแล้วก็ดูเขาแต่ไม่ได้เอามาเทียบหรือลดคุณค่าตัวเอง แต่เต้ยดูเขาแล้วก็ยินดีแล้วก็ FC น้องยูจินเหมือนกันก็ชอบครอบครัวนี้เหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้แบบเอามาดูแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราไม่ได้แบบเขาวะเราทำไม่ได้วะไม่ใช่นะคะ เราไม่ไปงานที่เราไม่สะดวกแม้จะเกรงใจก็คือการรักตัวเองนะ เราบอกคนอื่นตรงๆว่าวันนี้อยากอยู่คนเดียวก็คือการรักตัวเองนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะที่จะปฏิเสธ ทีนี้เรามาฟังเรื่องการเห็นแก่ตัวบ้างดีกว่า การเห็นแก่ตัวนะคะคือ การทำสิ่งที่ตัวเองต้องการ โดยไม่สนว่าใครจะเดือดร้อน มันไม่เหมือนการรักตัวเองนะการรักตัวเองก็คือปฏิเสธไปเขาไม่มีเราเขาไม่ตายหรอกแต่การทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยคือยกตัวอย่างเช่น ไปเบียดเบียนคนอื่นไปยืมเงินคนอื่น แล้วพอคนอื่นไม่ให้ยืมเงินก็ไปด่าว่าเขาเห็นแก่ตัว อะไรเงี้ยแล้วเขาปฏิเสธ ก็หาว่าเขาเห็นแก่ตัวซึ่งจริงไม่ใช่นะเรากำลังไปเบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่า กับสอง เราไปคดโกงใครมาหรือเปล่าอันนี้คือการเบียดเบียนคนอื่นเหมือนกัน ข้อต่อไปนะคะเห็นแก่ตัวคือการคิดถึงประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักโดยไม่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนอื่นก็คือการที่ เราเอาแต่ได้กับได้ โดยที่เราไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง แบบฉันจะเอาสิ่งนี้ฉันจะเอาสิ่งนี้แต่คนอื่นอาจจะเดือดร้อนกับการที่ต้องพยายามหาสิ่งนั้นมาให้เราเอาความสบายใจของตัวเองมาก่อนเสมอแม้จะทำให้คนอื่นลำบาก ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ละค่ะ ฉันสบายใจเอาที่ฉันสบายใจ คนอื่นจะลำบากยังไงก็ช่างเขา คำว่าแม้จะทำให้คนอื่นลำบากยกตัวอย่างเช่น ให้งานไปสั่งงานไปเอางานมาถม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 ให้กับคนให้กับ A แล้วกันจะเรียกว่า A เนาะ ไม่ได้สนใจเลยว่า A จะลำบาก A จะต้องเลิกงาน A จะต้องกลับบ้าน A จะต้องไปกินข้าว A จะต้องไปเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเอาความสบายใจตัวเองมาก่อน อันนี้เรียกว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวแบบไม่มีขอบเขตหรือความเคารพต่อคนรอบข้าง คนทุกคนนะคะมีพื้นที่ ส่วนตัวคนทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยยกตัวอย่างเลย ส่วนมากเนาะก็จะมีแต่เรื่องงานเลย เต้ยก็อยู่ในจุดที่เป็นพนักงาน หัวหน้าแล้วก็เคยเป็นแบบผู้บริหาร ไม่ได้บอกว่าเคยสำเร็จนะก็คือล้มเหลวมาด้วยเหมือนกัน จะเอามาเล่าให้ฟังละกันเนาะว่าพอเราได้เจอคนเยอะๆมันเป็นแบบไหน มันจะมีแบบบางเคสนะคะที่ เจ้านายแล้วกันเนาะเจ้านายเนี่ย สั่งงานลูกน้องแบบ24ชั่วโมง24ชั่วโมงจริงนะอันนี้สัมภาษณ์น้องคนนึงมา 4-5 ทุ่มตี 1 ตี 2ก็ยังทักมา จนน้องอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมากเกินไป มันไม่มีความเคารพเลยต่อกันน้องไม่มีเวลาใช้ชีวิตส่วนตัวเลย นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวไม่มีขอบเขตหรือเคารพต่อคนรอบข้างต่อให้เราเป็นเจ้านายเราก็ต้องเคารพคนอื่นเหมือนกันว่าเขาเองก็มีครอบครัวมีชีวิตเป็นของเขาเราซื้อเวลาเขา8ชั่วโมงนะทุกคนเราไม่ได้ซื้อเวลาเขามา24ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีขอบเขตให้กันและกันเช่นเดียวกันแม้กระทั่งตัวลูกน้องเองเหมือนกัน ในเมื่อเจ้านายซื้อเวลาเรา8ชั่วโมงใน8ชั่วโมง9ชั่วโมงที่เราทำงานนะคะเราต้องเต็มที่เหมือนกันถ้าเราไม่เต็มที่ก็เท่ากับเราเห็นแก่ตัวเหมือนกันนะ หรือบางครั้งเรารับงานนอกในเวลางานก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันนะเพราะว่ามันกินทรัพยากรกินเวลากินเงินเดือนของแบบบริษัท อันนี้ก็คือเรียกว่าการเห็นแก่ตัว เรายกเลิกนัดแบบกระทันหันโดยไม่แจ้งล่วงหน้าเพราะขี้เกียจ อันเนี้ยคือเห็นแก่ตัว เราเอาผลงานคนอื่นไปเสนอเป็นผลงานของตัวเองเพราะอยากเด่นอยากดังก็เท่ากับเห็นแก่ตัว สรุปง่ายๆเลยนะคะถ้ารักตัวเองจะเท่ากับการใส่ใจตัวเองโดยไม่ทำร้ายใคร แต่ถ้าเห็นแก่ตัวนะคะจะใส่ใจตัวเองโดยไม่แคร์ใครเลยว่าใครจะเดือดร้อนหรือทำให้ใครเดือดร้อนก็ไม่สนใจสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะพูดยาวหน่อย การเห็นแก่ตัวถามว่ามันผิดไหมเนาะ คำตอบเลยนะคะมันแล้วแต่เจตนากับบริบทนะบางครั้งการดูแลตัวเองมากกว่าคนอื่นอาจจะถูกมองว่าเห็นแก่ตัวแต่จริงๆแล้วมันอาจเป็นการปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดหรือความไม่ยุติธรรมก็ได้ยกตัวอย่างเช่น การที่เราปฏิเสธไม่ช่วยงานเพื่อนเพราะเรากำลังหมดแรง เพื่อนอาจจะดูว่าเราเห็นแก่ตัวแต่ความเป็นจริงแล้วคือเรารู้ตัวว่าถ้าเราฝืนรับงานมาช่วยเนี่ยเราอาจจะล้มเองก็ได้นะเราอาจจะเจ็บปวดเองก็ได้นะการเห็นแก่ตัวแบบมีสติกับการเห็นแก่ตัวแบบไม่แคร์เลยเนี่ยมันต่างกันมากๆมองอีกมุมนะคะบางครั้งการไม่เห็นแก่ตัวเลยก็ทำร้ายเราเหมือนกัน คนที่เสียสละตลอดเวลาอาจเก็บความเครียดความน้อยใจและหมดไฟไปได้ในที่สุดคนที่เกรงใจทุกคนอาจกลายเป็นคนที่ไม่มีเสียงในชีวิตตัวเองเลยก็ได้ ดังนั้นนะคะบางครั้งการเห็นแก่ตัวแบบเบาๆก็เป็นการยืนข้างตัวเองและมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะถ้าเราทำด้วยความเคารพทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่น ปิดท้ายคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะใครที่รักตัวเองเนี่ยเป็นนะก็อยากให้หันกลับมารักตัวเองแบบ ไม่หลงทางแล้วก็ รักตัวเองแบบไม่เห็นแก่ตัว สำหรับคลิปนี้ก็มาแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เต้ยด้วยนะคะใครมีอะไรก็มาเล่าแชร์กันฟังได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ